สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพับเรือจากกระดาษ พับกระดาษเข้าหากัน หมุนกระดาษมาอีกฝั่งแล้วพับครึ่ง เสร็จแล้วเปิดกระดาษที่พับออก พับกระดาษทั้งสองข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งสอง เสร็จแล้วพับด้านล่างขึ้นมา แล้วก็พลิกไปด้านหลังอีกฝั่งหนึ่ง พับมุมเข้าหากันทั้งสองข้าง พับด้านล่างขึ้นไปให้เท่ากันกับอีกฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วเปิดตรงกลางแล้วพับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม พับด้านล่างขึ้นทั้งสองข้างให้เท่ากัน เปิดตรงกลางแล้วพับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นเปิดพับแล้วให้เป็นรูปทรง